ซุ้มนี้ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย Pet So Cute โอ้ยเสียงอะไรแวะแวะนี่เด็กๆจะชอบนะ ซุ้มกระต่าย โอ้ยเด็กๆมาเต็มเลยทำอะไรกัน หมูน้อย อุ้ยดูสิ ที่อยู่ของเขาต้องกว้างนะ แต่ก็จะไปแอบหลบมุมกันอยู่ตรงนั้นเขาคงง่วงอะเนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีโอกาสไปทำธุระนะคะ
อุ้ยเสียงอะไรเดี๋ยวเราตามเสียงไปเดี๋ยว
ขากลับมานะคะ เดินผ่านบูธนะคะ
อุ้ยสวยอะ
ตรงชั้นหนึ่งที่ห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะ มีนกนะคะ ไว้รอให้เด็กๆไปร่วมถ่ายรูปกับพวกเขานะนี่ไงลูกชายมามาทำงาน
เดี๋ยวตอนนี้ลูกชายนะคะกำลังจะ ถ่ายรูปตอนนกเกาะแขนเนาะเดี๋ยวก่อนนะ
เจ้านกสามตัวพากันนั่งหลับ ฉันเห็นนะฉันเห็นนะ
นี่ตัวใหญ่ด้วย ยี่สิบบาทเองอ่ะ
เกาะแขนลูกเราซะดๆ
พร้อมียังพร้อมยังเดี๋ยวแม่จะกด
จ่ายตังค์ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท พวกเธอก็ต้องมาทำงาน
เขาจะเป็นคนที่สูงส่ง
ส่วนซุ้มนี้ก็จะมีน้องหมานะคะ น้องหมาผู้สูงส่งเรอเลิศนะคะอยู่บนไฟที่ระยิบระยับ
มีไฟประดับด้วยอ่ะ
ข้างๆก็จะเป็นการขายอุปกรณ์ของน้องหมาน้องแมวมีครบหมดเลยนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอาบน้ำหมา น้ำยาสระผม หวีผมปัตเตอเลี่ยนตัดขน
นี่ก็จะมีปัตเตอร์เลียนตัดขนหมา
everything นะคะ สำหรับงาน Pet So Cute นะคะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยู่แถวๆนั้น หรือใครที่ผ่านไปแถวนั้นก็ลองแวะไปเนาะ
เครื่องอบหมาเหรอ
เขาจัดบูธอยู่นะคะ คนค่อนข้างเยอะเนาะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วย แล้วก็มีไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้มันเป็นนกหรือเป็นกระต่ายเนาะ
แน
ถ้าใครพอจะรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ
่ ตัวใหญ่ๆสีขาวๆเลยนะคะ
หรือว่าจะพาหนูๆน้องๆไปถ่ายรูปกัน
ไม่ใช่มีแต่
อย่ามัวรอช้าเนาะเราไปดู
โอ้ยพวกเธอเสียงเธอดังมากเลยโอ้ย
บรรยากาศแล้วก็เหล่าบรรดาสัตว์แปลกนะคะที่จะเอามาให้ชมกันได้
นกไงนกอย่ามาดูนกแก้วตรงนี้สีสีแดง
ทำไมนกแก้วสีแดงมันไม่กลัวเราอ่ะ
เลย ไอ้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 พวกเธอ
มันง่วงมันง่วง โอ้ยอย่าอย่าอย่ามือไปจับเขาเขากำลังหลับลูกเธอ
แม่ มันฟังเสียงจนมันชินแล้วมั้ง
เสีย
แล้วพอรู้แล้วไอ้ตัวนี้น่าจะเล่านิทานให้มันฟังแม่คนเดินมาแม่มันร้อง
อืม ไหนคนไหน คนไหนเก๋าคนไหนเก๋า
เอ๊ะ
คนไหนเก๋าได้เกือบยี่สิบนาทีไหนคนไหนเก๋า
แม่นโมขออาหารแครอทอีก
พอแล้วพอแล้วตังค์ทำนี้ใช่ทำไมหล่ออย่างเงี้ยเนี่ย
อะไรเล็กเล็กอะไรเล็กเล็ก
ต้นกำเนิดเสียงอยู่ตรงนู้นนะคะ สีฟ้าๆนะคะ ต้นกำเนิดเสียง
เล็ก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 
เนี่ยเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะที่เซ็นทรัลพระรามสองชั้นหนึ่งนะคะ เขาจัดงาน
เอ๊ะโอ้ย
Pet So Cute นะคะ งานนี้เขาจะเอาเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาเปิดนิทรรศการให้เรา Pet So Cute นี่นี่ Pet So Cute
อ่ะทีนี้ก็เนี่ยค่ะ ป้ายทางเข้านะคะ ตรงเซ็นทรัลพระรามสอง
เว้ย แม่มาดูตรงนี้ก่อน
ทางเข้าอันนี้ก็จะเป็น อันนี้อะไรอ่ะ
น้องแพะ
เขาเรียกแกะลาแพะ
กินแครอทด้วย
อะไรอ่ะไม่รู้จักเลยค่ะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ มันคืออะไรอ่ะ มีให้น้องๆนะคะ เอ่อ ให้อาหารด้วยนะ รู้สึกจะเป็นแครอทหั่นเป็นชิ้นยาวๆเนาะ แพะมั้งมีเขาด้วย <laughs> น่าจะแพะแหละ อ่า เด็กๆจะชอบนะคะ
อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค bye bye นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อ้าว
หัวน่ะ หัวมันตลกจังเลย
มันคืออะไรอ่ะ ไก่เหรอ
อันเนี้ยสงสัยมากเลยอ่ะ มันจะเหมือนเหมือนไก่ก็ใช่ไหมอ่ะใช่ไก่ไหมอ่ะ
โอ้มีเสื้อด้วยนี่
ไก่แต่ทำไมมองไกลๆมันก็เหมือนกระต่ายอ่ะ อ่า ข้างๆกันอ่ะ น่าจะไก่เนาะ พวกเธอก็จะมาเกาะอยู่ตรงราวนะคะ ราวระเบียงนะคะ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปดูฝั่งโน้นก่อน
นี่ไงหนูน้อย จ้าเอ๋สวัสดีเธอ อุ้ยน่ะ <laughs> แอบเอามือสะกิด
แล้วทำไมมันงวงค่ะ
นี่ดูหางสิสวยมากเลยอ่ะ
อะไรจะเต็ม
มันเป็นไก่หรือเป็นนกอ่ะ ดูสิ เหมือนมันเชื่องมากเลยนะ มันไม่กลัวคนด้วย เนี่ย อ๋อ
เนี่ย เนี่ย
อืมห่างมันสั้นอ่ะ อย่าไปทำให้เขาตกใจนะลูก
ใช่ก็เอามือวางหน้ากล้อง โอ้ยมันจะจูบกันแล้วมัน กระดิกกัน
โอ้ยอย่าไปจับเขานะลูก
เขาจะประกบแต่ว่าเขา
เปล่าเดี๋ยวเขาจะตกใจ ดูหางเขาสวยมากเลยดูสิ
ไปสามเทพ ตัวอะไร ให้อาหารนะคะ แม่ดูดิ มันกินอันเนี้ยไอตัวเนี้ย
มันคืออะไรไก่งวงเหรอหรือว่าอะไร
ไก่อะไรก็ไม่รู้หรอกแต่น่ารัก
วกกลับมาที่ซุ้ม ซุ้มไก่
น่าชอบตัวนี้
ซุ้มไก่นะ ไอ้ซุ้มไก่กับนกนี่อยู่ด้วยกัน นะ ทุกคนก็จะเดินมางงๆเอ๊ะมันตัวอะไร
แต่เขาให้มาดูไงอันนี้มันถ่ายไม่ได้
อะไร อืม นอกจากจะมีสัตว์แล้วก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อลายสกรีนรูปสัตว์นะคะ
ฮะ ถ่ายนี่คือยังไง
แต่ตัวนี้แต่ทำไมตัวนี้มันกินช้ากว่า ทำไมตัวนี้มันกินเร็วมากเลย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ขนฟองๆแม่ตัวนี้หลับ ตัวนี้หลับ หมาหมาพันเล็กมั้ง
อ่ะ นี่วิ่งตามกันเนี่ยตัวอะไรเอ่ย โอ้ยวิ่งดุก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 เลยอ่ะ มันตัวอะไรมันไม่มีขนน่ะ หน้ามันเหมือนหนูอ่ะ <laughs> ดูดูดูหน้ามันยาวๆอ่ะ ใครรู้อ่ะช่วยบอกหน่อย อันนี้ก็สามารถซื้ออาหารให้กับ เอ่อสัตว์ประเภทนี้ทานได้นะ ดูสิอุ้ยวิ่งกันมาเลยเนี่ย เราลูกเราก็ขอนะ ขอแบบป้อนอาหารเหมือนกัน ยี่สิบบาทเองค่ะ พามาเนาะ แต่ก็อย่าลืมสวมใส่แมสเนาะ
อะไร
นี่ไง นี่ลูกเราเ
ไปซื้อดิ
เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย
อง
เอาตังค์เอาตังค์ให้ลูกนั่นไงตรงซื้อ
โอ้วิ่งกินกันใหญ่เลย
ไปเอาตังค์กับป๊าก่อน
พี่ร้านอยากเข้าคาเฟ่แมว
เนี่ยค่ะ ดูสิคะตัวอะไรคะเพื่อนๆ มันมันจะเหมือนหมาก็ไม่ใช่จะเหมือนหมูก็ไม่ใช่เนาะตัวอะไรเธอชื่ออะไร อุ้ยไปแล้ว เราต้องไปซื้ออาหารแล้วหลอกล่อมาทางนี้ มา
กินด้วย
อ่ามาป้อนน้องลูกมาป้อนน้อง
น้องชอบ น้องชอบ
อ่ะกินอะไรกินแครอทเนาะโอ้ยให้ด้วยให้ตัวอื่นด้วยให้ตัวอื่นด้วย
ขอให้อาหาร
นโมป้าอยู่นี่
นะโม ไปทำอะไร
อุ๊ยนี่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 สวัสดี เธอเธอเป็นตัวอะไร
ให้ให้หมดเลยซื้อมาแล้วนี่
นี่นี่เขาหิวแล้วเนี่ยเอาให้เขาเร็ว
มันชอบกินนะเนี่ยแครอทผักมันกินไหม
เอาให้เขาลูกเอาให้เขา
โอ้โหพระเอิญมาแย่งกินเหรอ แย่งกัน
แล้วนโมก็ถือหกเห็นไหมหก
ไม่เป็นไรคราวนี้ยังไม่หกโอ้โห มันแย่งกันกินน่ะ
ให้ตัวดำด้วยลูก ตัวดำเนี่ยเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยตัวดำข้างๆซ้ายมือเนี่ยอ่า
โอ้แย่งกันกิน ทำไมเวลาเราให้ผักมันมันจะแย่งกันกิน
เฮ้ยมีแครอทด้วย
ให้แม่จะให้ตัวไหนอ่ะ
แล้วแต่โมเลย
เอาละ
เอาไปคืนพี่เขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบูธอื่นนะคะ
อ่าอ่าอร่อยไหมเนี่ยค่ะทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีกระต่ายนะคะ มีกระต่ายมีหนูแฮมสเตอร์ มีนกนกนกอะไรอ่ะ นกหงส์หยกหรือเปล่า เขียวๆอ่ากระต่ายก็จะมีหลายพันธุ์นะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นนกอะไรอ่ะ นกหงส์หยก ราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเนาะต่อตัวเนาะอืม
อืมนี่พันธุ์อะไรเนี่ย
นี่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 ตัวนี้กระต่ายพันธุ์เปอร์เซีย นี่ดูสิโอ้ยมีหลายพันธุ์จังเลยอะถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะวัยรุ่นก็เลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้อย่าเลย เลี้ยงแค่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> อย่าหาภาระเนาะ
โดเมาส์อ๋อ นี่กระรอกจิ๋ว อันนี้กระรอกจิ๋ว
นี่นี่พากันหลับ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นตัวเล็กมากเลยนะคะ เล็กกว่ากำปั้นเราอีก
มีปลาด้วยนะคะปลาคราฟ
บูธนี้ก็จะเป็นปลาปลาคาร์ฟนะคะ รู้สึกว่าจะมีขายแบบยกตู้ก็มีนะ
อันนี้ขายยกตู้
นี่มีเป็นยกตู้เลย ยกเซตเลยมีเบอร์โทรเบอร์โทรเรียบร้อย
นี่ขายยกตู้เลย
เผื่อใครสนใจขี้เกียจ้ไปวิ่งหาเนาะ
โอ
เดี๋ยวจะไปหาสลงสลาย หาหินหาอะไร โอ้ยวุ่นวาย ซื้อยกตู้เลย เขาก็มีจำหน่ายนะคะ ยกตู้ยกปลานะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ ในการเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนาะ มีบ้านน้องแมวก็มีด้วยที่นงที่นอน
เรามาดูซุ้มหมากันดีกว่า ซุ้มน้องหมา
นี่
โอ้ยซุ้มนี้
นี
เย่ อะเลยดูสิ
บูธนี้ก็จะมี เหล่าบรรดาห้องห้องเนาะ น้องหมาห้องห้อง
โอ้อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย โกลเด้น
มีทุกพันธุ์
โกลเด้น
โกลเด้นเนี่ยหลับเลย ตอนเล็กๆก็น่ารักนะพอโตขึ้นมานะ
หลับกัน
โอ้โห พ่อจ๋าแม่จ๋า ใหญ่กินพื้นที่มากเลย พากันหลับ อืม นี่ก็หลับ ไม่รู้หลับเพราะเพลียหรือว่าหลับเพราะอะไร
เดี๋ยวไปดูอีกพันหนึ่งเนาะ เธอ เธอเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ เธอกินอะไรกัน หล่อจัง อันนี้น่าจะพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ หลับ นอนหลับ นอนหลับ โอ้ มีข้างบนด้วยนะ เต็มเลย เล่นกันอยู่นู่น
นี่เขาก็จะเล่นกันในกรงเนาะแต่เอาจริงเนาะแบบ
พันธุ์หน้าย่นก็มี
เป็นเราเราก็เบื่อนะ ถ้าโดนขังแบบนี้เนาะ
นี่เด็กๆชอบมากเลย
อืม แต่เด็กๆก็จะชอบ อืม ไปดูกันได้นะคะ
เนี่ยค่ะ มาดู เขามีจัดงานนะคะ นำสัตว์เลี้ยงนะคะ น่ารักน่ารักมา มาเปิดบูธนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูซุ้มแมวกันดีกว่า โอ้ยคุณหญิง เธอจะให้ใครเป็นทาสของเธอ
สำหรับใครนะคะที่ประเมินตัวเองแล้วว่าเหมาะที่จะเป็นทาสแมวนะคะก็อย่าลืมบูธนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีความ
น่ารักจังเลยดูสิคะ นี่พันธุ์อะไรอ่ะ
เอ่อ เขากำลังจะบรรทมของ <laughs> ดูสิ <laughs> แต่ละตัวนะน่าจะแบบว่าต้องการพักผ่อนเนาะ
อันนี้สีดำ
อ่า นอนกันเนาะ
อันนี้ก็เป็นคุณนายนะคะก็จะมีพากันหลบสลบสลายเนาะ
อืมพ่อพระอินทร์ถึงไหนแล้วลูก
คงเหนื่อยน่าดู นี่ค่ะ ในงานก็จะมีที่นอนน้องหมาน้องแมวนะคะ บ้านน้องแมว อาหารน้องหมาน้องแมวนะคะ ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะคะ เขามาเอาสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ
นี่ค่ะเป็นเสื้อลายสกรีนน้องหมาน้องแมวนะ
เอามาจำหน่ายนะคะ
ตัวละร้อยเอง
นี่เดี๋ยวนี้จะมาแอบดูน้องแมวมุมนี้
น่ารักน่ารัก
แล้วก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อที่เป็นสกรีนรูปแมว รูปสัตว์ต่างๆนะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ นี่นี่นี่ตัวเนี้ยที่นอนอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย อันนี้โคตรพ่อโคตรแม่แมวเนาะ อืม พากันแอบ ตอนแรกนึกว่าก้อนอะไร นะคะก็จะมี แชมพูน้องหมาน้องแมว เสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวเนาะ อ่า นี่บูธนี้ไงบูธนี้แหละที่เราตื่นเต้นกันก่อนหน้านี้เนาะ
นี่ลูกเราก็คงยังวนเวียนอยู่ตรงบูธที่ไม่แน่ใจว่าเป็น
นี่ไม่รู้ว่าเป็นนกหรือว่าเป็นอะไรเนาะ
นก หรือว่าเป็นกระต่าย เขาก็ยังคงเก็บความสงสัยใคร่รู้ไว้ตรงที่บูธนี้นะคะ
ดูหางซะก่อน
นานเหมือนกันนะคะ กว่าจะสะกิดบอกว่าเออต่อลูกต่อ
มีคนเอามาจับด้วย มีคนเอามาจับ อืม หางเธอสวยมากเลยอ่ะ หางพวกเธอ โอ้ย สวยมากเลย โอเคค่ะ
และแล้วเราก็มาอีกบูธหนึ่งว่าอันนี้น่าจะเป็นหนูไหมอ่ะ โห อยู่กันสองตัว กี่ตัว อ๋อ อยู่หลายตัว แต่แบ่ง แบ่งเป็นสองสีเนาะ สองพรรคสองพวกนิดนึง
เธอทำอะไรกัน
เราต้องการความโรแมนติกกันสองคน
เห็นนะว่าทำอะไรกัน
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะ จะเป็นคบแบบเพื่อนเนาะ ฝั่งนี้คบแบบเพื่อน ฝั่งก่อนหน้านี้คบแบบแฟน อืม ค่ะ บ๊ายบายนะคะ